สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้มาอยู่ที่สถานี รถไฟบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มีเทศกาล ลูกชิ้นยืนกินของลิซ่านะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูนะครับผมว่า ลูกชิ้นที่เนี่ยมันมีอะไรเด็ดนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็คนเยอะมากนะฮะ เต็มเลยครับผม โอ้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครเยอะมากครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่หน้างานแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ คนเยอะมากครับ ตอนนี้ก็คนเต็มเลยนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเจอเซเลบบ้างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ต้องต่อแถวนะครับผม คิวยาวมากเลยครับผมบางเจ้าก็หมดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 3นะครับ งานก็จัดถึงวันที่ 23นะครับผมใครสนใจก็มาได้นะฮะ แล้วก็มีโปรตอนเที่ยงนะครับผม เป็น hot sale นะครับผมราคา จำไม่ได้ว่ากี่ไม้1 บาทนะฮะ ก็คราวนี้ข้างในคนเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็มารออยู่ข้างนอกนะฮะ กระแส fever นี้มาจากนักร้องที่ชื่อว่าลิซ่านะครับผมที่ เป็นคนบุรีรัมย์นะครับผมตอนนี้โด่งดังอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับผมเพิ่งออกเพลงใหม่นะฮะชื่อเพลงลาลิซ่านะฮะ เป็นคนสตึกนะครับผม บอกว่าชอบกิน ลูกชิ้นยืนกินนะครับผมแล้วก็ ชอบกินจั๊วโดงนะฮะถ้าใครรู้จักนี่ก็ แปลว่าเป็นคนบุรีรัมย์เลยนะครับผม ใครสนใจนะผมสามารถมาลองชิมได้นะฮะที่ หน้าสถานีบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ